SME สร้างอาชีพAwardsครั้งที่ แปด จุดพลุความอลัง สี่สิบ ธุรกิจ SME ชี้ทิศทางธุรกิจ SME ก้าวสู่ออนไลน์เต็มรูปแบบ ปลื้มตลาดต่างประเทศคึกคัก ดันภาพรวมเติบโต นางสาวพรทิพย์แก่นจันทร์บรรณาธิการบริหาร SME สร้างอาชีพจัดงานมอบรางวัลอันทรงเกียรติ SME สร้างอาชีพAwardsครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดยิ่งใหญ่ ภายใต้แนวคิด ธุรกิจนำสมัยด้วยเทคโนโลยีร้อนแรง มีวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้ธุรกิจก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์แบบเต็มตัว ที่เน้นให้เกิดการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์ม ครบสมบูรณ์อย่างมืออาชีพ ธุรกิจ SME มีการปรับความคิดและแนวทางธุรกิจให้ตรงกับแนวโน้มธุรกิจเปลี่ยนแปลง เพื่อตอบโจทย์ทิศทางเศรษฐกิจของทางโลกในยุคนี้ พร้อมกับนำเสนอให้รู้จักวิธีการจัดการใหม่ที่สะดวกกระชับง่าย และเร็วด้วยเทคโนโลยีค่ะ โดยได้รับเกียรติจากนายพกาเน เล่งอีผู้ช่วยปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงาน และให้เกียรติมอบรางวัลให้กับธุรกิจ SME คุณภาพทั้งหมด สี่สิบ กว่ารางวัล แบ่งเป็น สิบสี่ สาขารางวัล โดยมี ห้า นักแสดงเข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ อาทิ พิมรัตตา เดชอุดม หรือจ้าจ๋า คุณราวัน โทนะหงสา หรือรุ้ง คุณปุญญาพร ภูลพิพัฒน์ หรือเบนซ์ คุณวรนิต รัตนมั่นคงพงศ์หรือออย และคุณเตชินชยุติค่ะ
โอเคค่ะค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์นะคะที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของงานในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณนักธุรกิจทุกๆท่านนะคะที่ฝ่าฟันอุปสรรค ต่อสู้ในการทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้าร่วมงาน SME สร้างอาชีพAwardsครั้งที่แปดในครั้งนี้ด้วยงานนี้นะคะก็เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่ออยากจะมอบรางวัลนะคะให้กับนักธุรกิจที่ ทำธุรกิจประสบความสำเร็จอยากให้เป็นขวัญและกำลังใจและนำรางวัลนี้ไปต่อยอดให้กับธุรกิจค่ะ
ค่ะและในส่วนของ SME สร้างอาชีพเองมีเกณฑ์ในการตัดสินผู้ที่จะมารับรางวัลยังไงบ้าง
สำหรับเกณฑ์การตัดสินนะคะตรงนี้เราก็คัดเลือกเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีนะคะเพราะว่างานนี้เราจะจัดปีละหนึ่งครั้งนะคะก็เราก็จะเหมือนคัดเลือกนักธุรกิจนะคะที่มีการ ทำธุรกิจอย่างจริงจังนะคะมีการทำโฆษณามีการประชาสัมพันธ์คือไม่หยุดนิ่งไม่ว่าจะเป็นสื่อออฟไลน์สื่อออนไลน์หรือแม้กระทั่งการออกอีเวนต์ค่ะ
และในส่วนของปีนี้เองอะค่ะมีผู้เข้ารับรางวัลจำนวนทั้งหมดกี่ท่าน
ปีนี้นะคะ สี่สิบสาม ธุรกิจค่ะซึ่งเราคัดแบบเน้นๆคุณภาพเลยแล้วก็เป็นธุรกิจที่หลากหลายแล้วก็เป็นธุรกิจที่ถือว่าเป็นธุรกิจอยู่ในขาขึ้นของปีนี้ค่ะ
แล้วส่วนตัวเรามองว่าภาพรวมของ SME ในอนาคตนะคะจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
SME เติบโตได้อีกแน่นอนค่ะเพราะว่า หลายๆคนอยากจะ ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว เพราะการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสมากกว่าในเรื่องของเวลาในเรื่องของรายได้ไลฟ์สไตล์รวมไปถึงความคิดที่ทุกคนสามารถที่จะเหมือนเอาความคิดตัวเองออกมาทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะถามในส่วนของตัวดาราบ้างค่ะที่มารับ
ค่ะ
พี่อ้นค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้อะค่ะ
ผมครับ
ใช่ค่ะเป็นรางวัลอะไรบ้าง
เอ่อก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเพราะว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าต้องต้องเต็มที่ต้องต่อเนื่อง ทุกวันนี้นอกเหนือจากงานละครก็เป็นผลงานไลฟ์ใน TikTok แล้วที่ทุกคนดูแล
ดาว TikTok
ดูงานผมมาเสมอแล้วก็ดีใจที่ ลูกค้าที่เชื่อถือขึ้นเรื่อยๆที่แบบมาซื้อซ้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าให้คะแนนความพอใจทุกอย่างผมว่าทำธุรกิจครับทุกคนโอเคธุรกิจคือเงิน แต่ว่าโดยยุคสมัยนี้แต่ผมเชื่อทุกยุคนะครับความซื่อสัตย์สำคัญมากคุณธรรมสำคัญมากการที่เราขายของเราก็อยากจะเป็นน้ำสะอาดๆให้กับสังคมบ้างเพราะฉะนั้นก็เอาตัวเองเป็นตัวประกันเลยครับว่าถ้าเกิดว่าพังก็พังที่ตัวเราก่อนเลยแล้วก็ดูแลลูกค้ากันไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ถามในส่วนของดีเจออยบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะความสำเร็จกับรางวัลที่ได้รับของครั้งนี้
ก็วันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับการตั้งใจทำมาหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะส่งต่อสิ่งดีให้กับครอบครัวอื่นเพราะว่าเริ่มต้นจากการมีปัญหาในครอบครัวของตัวเองคือลูกกินข้าวยากเราก็เลยพยายามทำเครื่องปรุงรสที่ดีสำหรับตัวลูกเราจนในที่สุดก็แบ่งต่อให้กับประชาชนคนไทยแล้วแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนด้วยค่ะเพราะว่าเราเองก็อยู่ในช่วงยุคโควิดที่ผ่านมาเราก็เลยเกิดกลายเป็นเจ้าของธุรกิจตรงนี้และสุดท้ายก็สามารถต่อยอดได้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
จ๋าเองก็รู้สึกดีใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยธุรกิจร้านดอกไม้เนี่ยเป็นธุรกิจแรกในชีวิตของจ๊ะจ๋าเลยค่ะ ซึ่งเกิดจากความสุขความตั้งใจความรัก แล้วก็จ๊ะจ๋าเองเนี่ยตั้งใจที่จะมอบความสุขที่จ๊ะจ๋ามีเนี่ยส่งต่อไปยังทุกๆคน เพราะฉะนั้นจ๋าไม่ได้ขายแค่ดอกไม้อย่างเดียว แต่ว่าจะขายความสุข ความเป็นขายของขวัญให้กับทุกคนด้วยอะค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้การตอบรับดีมากๆทั้งไทยแล้วก็จากชาวต่างชาติรวมถึงจากศิลปินดาราหลายๆท่านด้วยอะค่ะ ก็จะตั้งใจพัฒนาคุณภาพผลงานเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
พี่ลุงระวังค่ะ
ต้องขอจับรางวัลนิดนึงนะคะ <laughs> ก่อนอื่นต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้ ให้โอกาสให้รางวัลนี้กับลุงนะคะผงซักฟอก Easy Easy ค่ะคือเราตั้งใจทำมากนะคะเพราะว่าคือด้วยความที่มันก็เหมาะกับ character เราเนาะลุงหาธุรกิจมานานมากเลยนะคะสุดท้ายก็มาตกอยู่ที่ผงซักฟอก Easy Easy นะคะเป็นผงซักฟอกแบบหัวเชื้อค่ะคือพูดถึงธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันคือสำคัญเพราะว่าเป็นรากฐานของอ่าอ่าเศรษฐกิจของประเทศอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอเรามีธุรกิจเนี่ยมันก็เกิดการจ้างงานเกิดการกระจายรายกระจายรายได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็คือธุรกิจของลุงเองเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้ คนได้เพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากตัวเราเองแล้วที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเรายังสามารถกระจายรายได้ให้คนอื่นอีกด้วยนะคะก็รู้สึกภูมิใจในจุดนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของเบน ค่ะอยากให้พูดถึงรางวัลที่ได้รับค่ะ
ค่ะ ทุกคนจับหมดเลยเนาะเราก็ต้องจับบ้าง
ถือไว้ก่อนว่า
ถือไว้ก่อนเลย ค่ะก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตนะคะที่เกี่ยวกับสาขาที่เป็น เอ่อนักธุรกิจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นรางวัลที่มีเกียรติสำหรับเบนมากๆในรางวัลนี้นะคะเพราะว่าสินค้าตัวเนี้ยมันเริ่มต้นจากตัวเบนเองโดยการที่เป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะนะคะเพราะว่าด้วยตัวเราเนี่ยเป็นนักแสดง แล้วเราต้องดูแลตัวเองในทุกๆวันเบนก็คิดว่าสิ่งที่เบนทำมาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับผู้บริโภคซึ่งวันนี้มันได้บอกแล้วว่าสิ่งที่เบนทำมันคือสิ่งที่เบนประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่เบนฝันไว้ว่าธุรกิจเนี้ยจะไปได้อีกไกลค่ะแล้วก็ที่เบนตั้งเป้าหมายไว้ว่าสินค้าทุกแบรนด์ของเบนซี่จะส่งออกต่างประเทศด้วยแล้วอีกภายในสิ้นปีนี้เราก็ได้ทำแล้วก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจในในสินค้าของเราแล้วก็ในแบรนด์ของเราก็อยากให้พี่ๆนะคะลองเปิดใจนะคะใช้สินค้าเบนซี่นะคะในทุกๆตัวนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณมากสำหรับคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่มอบรางวัลนี้ให้กับเบนขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ค่ะในส่วนของพี่เตชินอยากให้พูดถึงรางวัล
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีมากๆครับเพราะว่าเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมาแปดปีแล้วเพิ่งได้รับรางวัลนะครับก็รู้สึกว่าพ่อค้าตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็เหมือนกับได้รับรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจและอยากจะทำพัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับที่กำลังจะทำ เอส เอ็ม อี ครับไม่เกี่ยวหรอกครับว่าพวกเราเป็นดาราแล้วมันจะมีแบบว่าอะไรที่มันมากขึ้นกว่าคนอื่นนะครับแต่ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจมีความเชื่อมั่นมีความพยายามผมว่าทุกคนก็จะสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลแบบนี้เช่นกันครับ
ค่ะก็คุณค่ะในฐานะที่เราเป็นบุคคลสาธารณะอะค่ะเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่อยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจอะค่ะอันนี้คือเรามีอะไรอยากฝากถึงพวกสตาร์ทอัพที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจบ้างค่ะทำเป็นตัวแทน
พี่ขอพูดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้พี่อ้นเชิญค่ะตรงกลางดีกว่าค่ะ
เออ โอเค
ตรงกลางเลย
ขออนุญาตพูดแทนน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ทางนี้นะครับ
เราขอตั้งไว้ก่อน
เราลองมองความจริงกันดูครับ เราต่างอยากมีเงินมีทองอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สังคมจะน่าอยู่หรือเปล่ามันอยู่ที่เราสร้างเพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะเริ่มต้นสร้างตัวเองจงสร้างมันให้เป็นน้ำดีแล้วก็ทำให้สังคมที่มันโดนหลอกลวงกันอะไรอย่างเงี้ยมันเบาบางลง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จงลึกซึ้งกับมันแล้วทำมันให้มีคุณภาพแล้วส่งต่อคุณภาพนั้นให้ลูกค้าสิ่งนั้นครับมันทำให้คุณเติบโตได้อันอาจจะช้าหน่อยถ้าเกิดคุณจะคิดจะเติบโตเร็วๆอาจจะต้องไปโกงเขาแต่ว่าผมคิดว่าคุณก็คงไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น มันอาจจะช้าหน่อยความซื่อสัตย์แต่คุณต้องขยันและเอาจริงและสังคมนี้จะน่าอยู่เริ่มที่ตัวคุณเองครับผมขอให้เป็นกำลังใจทุกคนด้วยครับ
แต่เห็นด้วยนะแต่เห็นด้วย
ให้
จริง
ฝากถึง เอส เอ็ม อี ทุกคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็ใครที่อยากจะติด ตามข้อมูลข่าวสารของทาง SME สร้างอาชีพติดต่อได้ที่ไหนได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะหนกเชื่อนะคะว่าทุกคนน่ะมีความฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะช้ามันจะเร็วโอกาสเรามันจะมาตอนไหนถ้าเราไม่ยอมแพ้นะคะก็เดินตามฝันเราให้ได้สักวันหนึ่งทุกคนก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับนักธุรกิจในวันนี้สำหรับท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารอาชีพใหม่ๆธุรกิจน่าลงทุนก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์สร้างอาชีพ ดอท คอม หรือเพจ เอส เอ็ม อี สร้างอาชีพค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ